โจฮาน ใครวะโจฮาน แบนลูกเขาว่า
行くぞ。
โอวิเลต 8% เพิ่งชนะมาเหมือนกันเอาดิเอาปะล่ะ เขาให้เราเล่นเว้ยโชว์เลยที คมขวานคมขวาน วิลเลจชนะวิลเลจเยอะได้เล่น อาคังิอะไรไม่มีตัวเล่นแล้วแบบนี้ว้าวุ่นแล้ว ว้าวุ่นแล้ว หมดแล้วเขาแย่งกอแล้วมา รู้เขาว่าคู่ฟูจิมะ จริงๆเราเอาไอ้โคชิโนะมาได้อยู่เนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรนี่ก็ได้ <coughs> อย่าสนใจนะพร้อมไหนก็ได้หมด แกร่งหนึ่งกอแล้วเหรออาคังิรีบาวคนเดียวข้างเขาไอโซ่ได้อยู่ ก็ว่าทำไมกอและสองแข่งไม่ค่อยแบนแล้วพี่ว่ามันน่าจะ nerf ระยะ ระยะแบบ ตัวชนแล้วได้บอลมาเลยครับน่าจะ nerf ระยะลงนะครับเมื่อกี้พี่ยืนติดตัวยังไม่ได้เลยอาจจะต้องไปศึกษาระยะการกดใหม่เนาะ
さあ、俺にパスをくれ。
มาดิฮะ
決めてやる。
ได้เว้ย ซ้ำไปฮะ แตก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 ลูกว่าเอาเรื่องเว้ย
決めてやる。
ไปฮะ มาเลยโอ้ยจินแดสมา <laughs> สวยสวยมากจินมันแดสมา เจอตึงเจอตึงน่าจะตึงหมดเลย3คน มันมีกอและด้วยด้วยระวังเสียบเลยฮะระวังสตีว่ายิงฮะโคตรแม่นฮะ ฉันต้องเริ่มจริงจังกับเกมละ แตกอย่างเยอะ เอาแล้วฮะ
甘いな。
ปวดสุดอ่ะอันเนี้ยกอและ2เซนโด2จินล่าง2พร้อมไอโซน่าจะน่ากลัวสุดนะปัจจุบันตอนนี้เนาะ
参ったな。
ไปฮะอุ้ยไอ้นี่มันแดชเก่งจังวะ
さあ来い。
เนี่ยดูดิคืออาคังิก็ต้องดาวกอและด้วยดาวเซนโดด้วยตามปิดเซนโดด้วยพี่ต้องปิดจินด้วยนะค่อนข้างลำบากนะ อุ้ย ระวัง steal เอ้าไม่ลงหรือเปล่าวะ
決めてやる。
ลูกว่า rebound โหดจัด ตรึง
決めてやる。まぐれがあるか。
สวยฮะคอมเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเว้ยเฮ้ยได้ว่ะลูกว่า rebound โคตรโหดเลย โหดจริงลูกว่า
甘いな。
<laughs> สงสารอาคังิว่ะมันต้องเดาหมดเลย สู้เขาอาคังิ วันหนึ่งจะเป็นวันของนายแต่ไม่ใช่วันนี้ ยืนอะไรอย่างนั้นล่ะก็แล้ว มันยืนไม่ดีไลอัพอัดหน้าไป อุ้ย ขอพายฉันพลาดเลยเดินดีๆไม่ได้เซนโดนปาดหน้าเลยไปวิ่งข้างหลังมัน เอ้ย
上等だ。
เดี๋ยวเหรอ สวยไม่ลงเบี้ยวเบี้ยว
俺が海南のリバウンダーだ。
ต้องโดนตัดบอลอีกสักดอกแบบเนี้ย
はっ、来い。
สุ่มหาลูกว่า3คุ้มไหมเพชรล้วนเหรอไม่คุ้มหรอกเพชรล้วนมันจะไปได้อะไรมันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว สับ
さあ来い。
200หมุนได้คริสตัลในตำนาน200หมุนคือการันตีนะครับ200หมุน อาจจะได้ก่อนการันตีก็ได้เฮ้ยลูกว่า
決めてやる。
rebound โหดมากเลยอะไปยืน center ไหมลูกว่าโหดจัง โอ้โหโล่งไม่ลงไอ้บ้าเอ้ย
決めてやる。
เออ ลูกว่าปูนปูน เต็มมือเลยฮะ
まぐれがあるか。
สวยดี โอ้โห
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
เออห่วงสั่นไปดิเฮ้ยเรานำเยอะมากเลยนะ ข้างเราฝีมือลูกว่า rebound ดีมาก rebound โหดกว่าเซนเตอร์
甘いな。
มันการันตีที่200ส่วนใหญ่เขาจะการันตีกันอ่ะ สวยฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะการันตี200กันอ่ะใครได้ก่อนถือว่าดีมาก เสียบ วางสตีล
海南は最強だ。
อุ้ม
甘いな。俺が海南のリバウンダーだ。
เอ้า
はっ、来い。
เฮ้ย พี่ปาขึ้นสนามลงแล้วเนี่ย
俺が海南のリバウンダーだ。
ระวังสตีล พี่ปาขึ้นสนามลงแล้วเนี่ย stat อย่างล้นเลยดวงดีจัด รุนปลอมของจริงฮะ
よし、乗ってきたぞ。
รู้ rebound โหดจัดอะรูนรีโหดมันไม่ได้โหดทุกคนเดี๋ยวบางคนก็รูน rebound ว่ามันก็ไม่ได้โหดแบบเนี้ย อันนี้ stack ยิงโล่งมายิงแสกไม่
俺が海南のリバウンダーだ。
มีคำว่าลงเลยนะของพี่อะ
決めてやる。まぐれがあるか。
วิลุกเขาว่าเกือบแม่นกว่าพี่ rebound ฮะตึง ตึง
決めてやる。
บังลูกว่าไหม
ありえない。
เสร็จเราฮะยิงใหม่ลูกสูตรลูกสูตร โดนตบเท่าไหร่ก็ได้ ห้างนู้นไม่มีตัวเก็บบอล ลูกว่า rebound โคตรโหดเลย
ทำลายล้าง channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel